สวัสดีครับทุกคนบอกลาให้ทุกคนทายว่าบอกลาอยู่ไสเอ่ย เทนเทนเทนบอกลาอยู่บนรถของอีพ่อครับรถไงเองครับ ลาจะไปเป็นเด็กรถของอีพ่อนะครับเปิดปิดเทอมครับจักนิดจังหน่อยครับ
เด็กรถหรือว่ามันจะไปหากินแต่ขนม
ตอนนี้อยู่เขาตะโกนรถหลายมากเลยนะครับทุกคน มีแต่รถง่ายรถกระบะรถเก๋งครับ รถติดซาบลาบนะครับไม่รู้ว่าสิไปหอดจันย้ำไหนครับ บอกว่าเดาเอาน่าจะ3 เอ้ยน่าจะ2 ทุ่มครับ พ่อครับรถบรรทุกสิไปขนทุเรียนยุดจันทร์นะครับทุกคน
จักล้อครับ
22 ล้อครับ
ประมาณ23ป่ะ
22
เอ้ายางอะไรตัวเนาะ
อ๋อ มื้อนี้หนีตากับยายมาเที่ยวแน่ครับ ติดโพดติดโพดติดบกมดติดบกแตงครับจักว่าสีหอดต้นไหนด้วยครับทุกคน พ่อออกขวา ออกขวาฟังไหนนี่ก็เริ่มลดลงเขาได้แน่เลยนะครับตอนนี้ก็เริ่มลดห้างแล้วครับ
จะตักยังเอาไม้ป่ะ
นั่งรถเมียครับขอเติมพลังคนนะครับทุกคน เติมพลังเพื่อสิไปสู่รถต่อครับทุกคน เลิกครับกินข้าวนำกันครับเตะข้าวเซเว่นดอกครับมื้อนี้ครับนี่หยังก็กินไปก่อนครับรถใหญ่มันจอดยากครับ ครับกินก็กินยากครับลำบากลำบนครับ กว่าสิเข้าปากเลยแต่ละคำครับสั้นว่าสานครับทุกคนต้องกินผู้เดียวนี่แหละครับพ่อก็ขับรถแม่ก็บ่กินครับทีหนึ่งได้มากับพ่อทีหนึ่งดีใจครับครับกลัวเสด็จอีแม่จะให้อนุญาตมานะครับจมแล้วจมอีกครับ บอกว่านอนกับรถมันกระแทกนอนกับรถมันบ่แซ่บนั่งรถใหญ่กะเขย่าจนว่าใส่กับเนื้อเคียงในนี่ไปรวมกันอยู่หม่องเดียวพุ่นล่ะครับ พี่พ่อครับซุมื้อนี่คือสิกองกันจึมขึมอยู่ล่ะครับทุกคน เขาเสร็จแล้วก็ขอนอนก่อนเด้อครับเด็กรถขอนอนก่อนเด้อครับนอนบ่โดนหรอกครับแค่2-3 ชั่วโมงเองคนขับก็ขับไปครับทุกคน ส่วนหมกลาก็สินอนเป็นกำลังใจให้ครับ ตื่นละครับตื่นละเด้อครับทุกคนกินขนมต่อครับ นอนโดนเติบอยู่ครับ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงยังบ่ฮอดอยู่ครับ มันไกลครับขับเร็วบ่ได้เพราะขับรถใหญ่ครับ
กินแต่ขนมแล้วก็นอนนะ เด็กรถนี่เนาะ เห็นปะ
แม่
แหม
ตรงนี้เขาเอิ้นเขาสอยดาวนะครับทุกคน นี่ก็จะ2 ทุ่มแล้วเด้อครับ จะถึงบ่องขึ้นทุเรียนแล้วเด้อครับทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงลงแล้วนะครับ
ลงอีหยังครับ
ลงอีหยังบ่รู้ครับ ลงทุเรียนนะครับ แต่ว่าทุเรียนนี่เขาบ่ให้กินฟรีนะครับ เห็นว่าเขามาขึ้นทุเรียนได้ เขาก็บ่ให้กินทุเรียนเด้อครับทุกคน เขาให้ซื้อเอาครับ คืนนี้บักหล้าก็นอนบนรถนี่แหละครับทุกคน นอนแหย่กันครับกับอีแม่ครับ อีแม่กับ เอ้ย อีพ่อกับผูกเปลนอนครับ คลิปนี้บักหล้าก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ เดี๋ยวบักหล้า เดี๋ยวมื้ออื่นเช้านี้ เดี๋ยวบักหล้าสิถ่ายคลิปเขาขึ้นทุเรียนมาให้มึงนะครับ บ่แม่นเขาขึ้นทุเรียนตอนกลางคืน บ่ ตอนนี้บ่ครับทุกคน จบก่อนเด้อครับ เป็นคลิปการเดินทางกับอีพ่อกับอีแม่ครับทุกคน เดินทางไปขึ้นทุเรียนนะครับ นี่บักหล้าก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บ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 